ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือธนพัฒน์สิริธราสินวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับ ถึงความเคลื่อนไหวในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทยแน่นอนครับเมื่อเช้าก็ยังไลฟ์สดอยู่เลย เรื่องคดีแตงโมนะฮะ หลังจากนั้นผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยนะครับ กับพี่สาวนะครับพี่กิมนะฮะพี่กิม พี่กิมก็บอกว่าอ่าบุญถาวรเอ้ย ชีวิตพี่เนี่ยมันวุ่นวายเหลือเกินนะครับ ก็ถามแกตรงๆไปว่าพี่ สรุปพี่จะเอายังไง แกก็บอกว่าพี่นี่ก็แก่แล้ว ก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวนะครับ แกก็บอกว่าเขาก็ใส่ร้ายถาวรเยอะมากนะจริงๆเนี่ยพี่ก็ไม่อยากคุยกับบุญถาวรหรอก แต่ด้วยพี่มองว่าบุญถาวรไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร ไม่ได้ไปแสวงหาประโยชน์อะไรมากมายนะครับ เราก็ถามแกตรงว่าแล้วแล้วพี่จะเอายังไงคดีพี่เนี่ยมันเละทุ่มเป๊ะอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะฟ้องกันไปฟ้องกันมาเดี๋ยวก็ จะมีเรื่องมีราวมากมายใหญ่โตนะพี่ พี่เขาก็บอกว่า พี่อยากหยุดแล้ว อ้าวหยุดยังไงล่ะพี่ หนึ่ง พี่ก็รอดูหลักฐาน นะ ว่าหลักฐานที่ แต่ละคนแต่ละฝ่ายบอกว่ามันเป็นคดีฆาตกรรมเป็นคดีทำร้ายร่างกาย พี่ก็ไม่เห็นน่ะ ถามจริงๆพี่เห็นไหม หรือว่าเคยส่ง มีคนส่งมาให้ดูไหมอะไรยังไง แกก็บอกว่าแกไม่เห็น แกก็ไม่ยืนยัน ในความเป็นจริงที่บอกว่าลูกสาวแกนะครับคือน้องแตงโมเนี่ย ถูกทำร้ายและก็ไปถึงการฆาตกรรม แกบอกว่า เป็นกรณีที่ พี่น้องประชาชนคิดไปเอง เราก็บอกว่ามันก็มีสิทธิ์คิดพี่ เพราะเขาก็ดูจากบาดแผลโน่นนั่นนี่ แกก็เถียงผมนะฮะแกบอกว่ามีไหมล่ะ บุญถาวรมีหลักฐานเด็ดไหม ที่บอกว่าน้องแตงโมถูกทำร้ายถูกฆาตกรรม เอาไหมพี่ดูหน่อยสิ อ่าพี่จิ๋มผมไม่ใช่ตำรวจนะ ผมเป็นเพียงแค่ นะครับ คนที่ทำงานการเมืองและเคยเป็นทนายความแล้วก็มีความเกี่ยวพันเข้ามาเรื่องนี้จะให้มีหลักฐานมากมาย ก็คงไม่มีบอก ถ้าไม่มี จะพี่ทำยังไงล่ะอ้าวก็ถามทนายพี่สิ ไหนพี่บอกแถลงข่าวบอกว่าจะฟ้องเป็นคดี โดยไม่มีเจตนา แต่ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้น้องแตงโมถึงแก่ความตาย ทนายพี่มีหลักฐานไหมล่ะ พี่เขาก็บอกว่า <coughs> ไม่มี คือพี่นี่หมายถึงว่าแม่แตงโมนะครับพอดี แกคุยกับผมเนี่ย คือคุณแม่แตงโมเนี่ยเขาบอกว่าเรียกพี่ได้ไหม อย่าเรียกแม่เลยมันแก่เกินไป นะครับ ก็ตกลงนะครับเรียกพี่ก็พี่นะครับ สรุปพี่ยืนยันว่ายังไงอ่ะคดีจะเดินต่อไม่เดินต่อไม่พี่ไม่เดินละ เพราะว่าเดินต่อไปเนี่ยมันก็ไม่ไหว นะครับ ไม่รู้ว่าพี่เนี่ยจะถูกฟ้องถูกร้อง หรือเปล่าเพราะว่าพี่ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะไปเสนอต่อศาล อ้าวแล้วพี่อัดล่ะเอ้า พี่อัดเนี่ย พี่ไม่ได้บอกว่าให้ไปฟ้อง ไปลักฟ้องไปแอบฟ้องเองนะ อ้าวพี่แล้วมันจะไม่ทะเลาะกันเหรอ พี่ไม่อยากมีเรื่องกับเขา เขาต่างหากที่จะมีเรื่องกับพี่บอก ก็ไม่รู้นะครับ ก็ พี่ก็คิดเองนะไม่สงสารเขาเลย สงสารนิดหน่อย นะพี่เขาบอกว่า สงสารพี่อัดนิดหน่อย เราก็บอกว่าอ่ะ ผมก็จะสื่อให้พี่อัดทราบว่า พี่สงสารนิดหน่อย สรุปพี่จะไป ถอนยังไงอ่ะพวกนี้ พี่ก็มีทีมทนายของพี่เขาเขียนให้ จริงๆเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่ให้พี่มาคุยกับบุญถาวร นะอ้าวแล้วโทรมาหาผมทำไมอ่ะถ้าไม่มาคุยกับผมอ่ะ แกก็โทรมาสองรอบรอบแรกผมไม่ได้รับผมก็โทรกลับไป คุยกันครั้งแรกก็ยี่สิบกว่านาที คุยครั้งที่สองก็ประมาณสี่สิบนาทีก็คุยสัพเพเฮระ นะก็เห็นใจแกแกก็ถามผมถึงเรื่องเลี้ยงควาย ผมก็บอกว่าเออก็เลี้ยงควายมันก็ดีแบบนึงนะครับ สำคัญคือก็บอกว่าถ้าพี่ตัดสินใจดีแล้ว ก็ทำ ไม่มีใครสามารถไปบังคับจิตใจพี่ได้ เขาก็ถามผมตรงๆว่าแล้วคดีที่ไปฟ้องเนี่ยมันจะฟ้องถึงแกได้ไหมไม่ได้หรอก เพราะว่าแกแสดงเจตนาแต่ต้นว่าไม่ต้องการจะฟ้องในข้อหานี้ ส่วนไปถอนพรุ่งนี้ศาลจะให้ถอนไหมศาลให้ถอนครับ การฟ้องคดีในกรณีราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องเองเนี่ย ถ้าหากว่าตัวความ ไปยื่นคำร้องบอกกล่าวขอถอนนะฮะ เรียกว่าขอขอถอนฟ้องไม่ต้องขออนุญาต เพราะศาลยังไม่ได้มีคำสั่งประทับฟ้องไว้ นะครับ เพียงแต่ศาลรับฟ้องไว้เพื่อ รับพิจารณาไต่สวนมูลฟ้องว่าคดีจะมีมูลหรือไม่ มันก็เป็นเรื่องระหว่างตัวโจทก์นะก็คือ คุณพี่จิ๋มนะฮะพนิดา คุณแม่น้องแตงโมกับศาล ศาลก็จะดูว่าหลักฐานต่างๆที่เขาเอามาฟ้องนั้น มันมีหลักฐานเพียงพอ ร้องพอฟ้องไหมเขาดูแค่นี้ นะเขาไม่ถามจำเลยครับเพราะจำเลยเนี่ยยังไม่ตกเป็นจำเลย เป็นเพียงแค่บุคคลที่ถูกฟ้องร้องเท่านั้น นะแกก็ถามว่าสรุป พี่ทำได้ใช่ไหมทำได้ ไม่มีใครไปห้ามพี่หรอก นะฮะที่ผมไปยื่นคำร้องไว้น่ะคัดค้านพี่อาจนั้นก็เป็นกรณีว่า หนังสือมอบอำนาจไม่ถูกต้องตอนนี้ เราก็ถอนคำร้องเดิม ก็ยื่นคำร้องขอถอนฟ้องก็จบ เมื่อพี่ต้องการอย่างนั้นใครก็ห้ามพี่ไม่ได้ นะพี่เหนื่อยแล้วนี่พี่ไม่สบายด้วยวันนี้ เป็นไข้หวัดด้วย อาการไม่ดีด้วยก็พักผ่อนเยอะๆก็บอกแก แต่แกก็คุยดีนะเพราะว่า พี่จิ๋มเนี่ยเขาเป็น ลูกของนายทหาร นะคุณพ่อเขาก็ยศพันเอกพิเศษนะฮะ เป็นคำคนที่พูดตรงไปตรงมานะครับเราก็เข้าใจนะครับ แต่เขาก็เป็นคนที่ชอบ ให้คนที่คุยด้วยเนี่ยพูดเพราะๆนะครับ พูดมีน้ำเสียงครับผมโน่นนั่นนี่นั่นแหละ ก็คือว่าพี่เขาก็เป็นลูกนายทหารเก่านะครับแล้วก็ เขาก็บอกว่าเขาทำสื่อนะพี่จิ๋มเนี่ยนะแกทำสื่ออยู่วงการสื่อมาเยอะแยะเลย เออเราก็ไม่รู้ว่าแกทำอะไรนะฮะแกก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลแกอยู่เยอะแยะผมเข้าใจอยู่ นะก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร ถ้าพี่ไปถอนฟ้องก็ก็ดีนะครับ พี่ก็ไปเอาสำนวนเดิม สำนวนของ ทาง ตำรวจทำไว้ เขาก็ฟ้องหลายข้อหานะพี่จิ๋มฟ้องข้อหาประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ให้การเท็จแล้วก็ทำลายหลักฐานพวกนี้ พี่ก็คุยดู ไม่ใช้ทนายก็ได้ก็บอกแกว่า มันทำได้หรือทำได้ ถามว่าถ้าหากว่าฝ่ายคนบนเรือเนี่ย เขาตกลงที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้พี่ เขาก็บอกว่าคุยกันตลอดนะครับ คุยกันหลายรอบแล้วแต่ยังไม่ได้ยุติว่าเท่าไหร่ยังไง ผมว่าก็แล้วแต่พี่นะ มันเป็นสิทธิ์ของพี่ ที่พี่จะ เรียกร้องค่าเสียหาย คนอื่นก็บังคับพี่ไม่ได้ คุยกันนะคุยกันสัพเพเหระแกก็ถามผมว่าแล้วบุญถาวรจะเอากับพี่เท่าไหร่ล่ะผมไม่เอา ผมไม่ทำอะไรพี่มากมายจะไปเอาอะไรกับพี่ยังไงอ่ะ นะครับ แกว่าไม่เป็นไรคุยกันตรงๆเลยบอกว่า เอาควายตัวหนึ่งบอกเงี้ยแกบอกว่าเอ้ยควายตัวเท่าไหร่ก็ถามผม ผมบอกเฮ้ยควายทุกวันเนี่ยแพงนะ นะฮะตัวหนึ่งถ้าตัวเหนาะๆนะฮะเล็กๆก็ ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นถ้าสวยๆหน่อย ก็เป็นล้านนะล่าสุดที่หนองคายเนี่ย ควายดอนนะครับเจ็ดล้านนะบอกว่าโอ้ยแกก็ตกใจเลยเจ็ดล้าน เขาพูดหยอกล้อกันไปนะครับผมไม่เคยคิดจะเอาอะไรกับแกหรอกนะครับ แกก็ถามผมประเด็นถึงว่า ลายหลุดนะครับ ว่าเคยถามขอบัญชีผมจะโอนเงินให้ผมว่าไม่เอา คุยกัน สรุปว่าพรุ่งนี้ก็ถามแกตรงว่าเอาแล้วทนายพี่อ่ะทนายใหม่อ่ะสรุปมีหลักฐานการ ที่จะฟ้องร้องมาตรา โทษทีครับเอ่อไม่มีแกบอกไม่มีหลักฐาน อ่า อ้าวไม่มีแล้วไปออกข่าวทำไมล่ะ บอกว่าก็ไม่รู้ตอนนั้นนึกว่ามีหลักฐานนะครับ ก็สรุปไม่มีใช่ไหมแม่พี่บอกเออตกใจถ้าเมื่อไหร่เรียกแกแม่เมื่อไหร่
ก็ขัดจังหวะนิดนึง ก็ก็ถามแบบตรงๆว่า แล้วพี่จะเอายังไงกันแน่เนี่ยมันสับสนสับไปกลับมาแล้วนั่นเนี่ย เออแกว่าแกไม่ฟ้องฮะ แกกลัวแกติดคุกประเด็นแรก แกยืนยันว่าสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็พยายามหาหลักฐานแล้ว ว่าใครเป็นคนทำร้ายน้องแตงโมแกก็หาไม่ได้ ส่วนคนนั้นเข้ามาช่วย แกก็พาดพิงถึงพี่อัจนะฮะอัจฉริยะว่า อัจฉริยะนี่ก็โอ้ยอะไรเขาไม่รู้เขาด่าแม่ทุกวันเลยด่าพี่ทุกวันเลยเนี่ย เออพี่ก็อย่าใส่ใจแกเลยแกก็ เป็นคนอย่างนั้นแหละเขาด่าก็ถือว่าเขา เอ่อชมแล้วกันแกบอกไม่ยอมไม่ยอมบอก อย่าอะไรมากแม่ก็เอาชัดๆเลยว่าวันเนี้ยก็แถลงข่าวบอกไปเลย ไม่ไม่ไม่แม่ไม่พูดหรอกไม่อยากเป็นข่าว เดี๋ยวให้บุญถาวรพูดก็ได้อ่ะเอางั้นเลยเหรอ ก็คุยกันตรงๆแกว่าไม่ฟ้องละ แล้วถามต่อว่าถ้าไม่ฟ้องเนี่ยมีคนดูแลไหมมี พี่มีคนดูแลเยอะแยะเลย นะครับ เอ่อเยอะแยะเลย ก็ก็ดีแล้ว นะแม่ก็ไม่ต้องมาเสียเงินเสียทองให้ใครหรอก นะถ้าหากว่าแม่ไปถอนคำร้องเนี่ยถ้าเขียนให้เป็นนุ่มเขียนให้เขียนผ่านไลฟ์สดก็ได้หรือเขียนง่ายๆเลยคดีนี้ โจทก์มีความประสงค์จะขอถอนฟ้องคดีต่อศาล ขอศาลได้โปรดอนุญาตลงชื่อโจทก์ เออ ข้าพเจ้า อ่าพี่จิ๋มเป็นผู้เรียงผู้พิมพ์ลงชื่อผู้เรียงผู้พิมพ์ยื่นฟ้องเลยเออไปยื่นต่อศาลเลย ศาลถอนทันที ศาลให้ถอนเลยศาลไม่ถามนะฮะ เพราะว่าเป็นเรื่องระหว่างตัว พี่จิ๋มกับศาลแกบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทนายของคุณแม่คุณพี่เขียนให้ แกก็ไปยื่นเงียบๆแกบอกเออถ้าผมพูดแล้วไม่เงียบหรอกพรุ่งนี้นะครับ ก็ไม่รู้นะว่าแกจะยื่นถอนพรุ่งนี้ไหม หรือจะวันต่อไปก็ไม่รู้เพราะว่าการถอนฟ้องเนี่ย ถ้าหากว่า ตัว โจทก์ไปเอง นะศาลก็เห็นว่าเป็นโจทก์จริงแนบบัตรประชาชน ศาลก็ให้เซ็น นะรับทราบคำสั่งถ้ารอฟังคำสั่งนะครับ ส่วนมากศาลจะให้รอฟังคำสั่ง ศาลก็สั่งอนุญาตให้ถอนก็ลงชื่อในหน้าคำฟ้อง อ่าหน้าหน้าสำนวนนะปกสำนวนถอน คดีจบไปครับ คดีสิ้นสุดเลย นะข้อหาที่ต่างๆที่มีการนำไปฟ้องก็มาฟ้องอีกไม่ได้ เนื่องมีการถอนฟ้องเป็นกรณีที่แกถอนเสร็จเด็ดขาดเลย ไม่ได้อ้างว่าคำฟ้องนั้นไม่ชอบหรืออะไรยังไงนะคำร้องที่แกไปคัดค้านหนังสือมอบอำนาจของพี่อัดก็ถอนหมด ก็จบไปฮะ ก็เหลือแต่สำนวนของตำรวจนะ ตำรวจก็คืออัยการ อัยการมีคำความเห็นสั่งฟ้องในข้อหาประมาท แต่อัยการภาคสี่มีคำสั่งให้สอบสวน ในประเด็นที่ยังสงสัยอยู่ก็คงจะฟ้องภายในเร็วๆนี่แหละถ้าฟ้องไปนะครับ ก็บอกแม่อยู่ว่าแม่ก็รอดูว่าคนบนเรือนั้นเขารับสารภาพไหม ถ้าเขารับสารภาพในข้อหาฐานความผิด อ่าอย่างสูงไม่เกิน สิบปีและขั้นต่ำเนี่ยไม่ไม่เกินห้าปีขึ้นไปศาลก็ตัดสินได้เลย ไม่จำเป็นต้องสืบพยาน รับสารภาพ วางค่าเสียหายก็จบนะครับ เนี่ยแม่คุยกับผมนะนะฮะอันนี้จุกกูก็ไม่รู้ นะแต่เขามีหลักฐานการโทรคุยกัน ผมก็ให้คำแนะนำแกตรงๆไปถ้าแม่ไม่สู้ก็จบไปนะครับ ส่วนค่าเสียหายแม่จะเรียกไปร้อยล้านสองร้อยล้านหมื่นล้านก็เรื่องของแม่ นะครับเท่าไหร่ก็เงินแม่ไม่มีใครได้ดีกว่าแม่อยู่แล้วนะครับ แกก็บอกว่าเอ้าก็แล้วแต่นะครับแกก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะบุญถาวรเราก็ นะคุยกันแบบพี่แบบน้องนะบอก แน่นอน เมื่อแกจะเป็นพี่ผมก็เป็นน้องนะครับก็ไม่โกรธเกลียดกัน ผมก็บอกว่ากับพี่อาจก็เลิกกันไปซะนะครับไม่ต้องไปฟ้องร้องกันหรอก แกก็ยืนยันว่าโอเคงั้นก็ยุตินะครับ วันนี้ก็ในฐานะที่ผม ได้รับนะฮะ ไม่ได้มอบหมายนะฮะแกบอกว่า บุญถาวรไลฟ์สดเลย นะครับว่าแม่เนี่ยไม่เดินหน้าต่อแล้ว นั้นก็หมายความว่า แม่จะถอนแล้ว ก็การตายของน้องแตงโมก็ไม่ได้ตายฟรีนะครับเป็นกรณีเกิดจากความประมาท แต่ก็อยู่ที่อยู่ที่ว่าคนบนเรือจะรับสารภาพไหมว่า เจอจากการประมาทของตนเนี่ยทำให้น้องแตงโมเนี่ยถึงแก่ความตาย เมื่อตายแล้วนะครับ ถ้าหากเป็นกรณีที่คนบนเรือเนี่ย เขารู้แก่โทษนะรับสารภาพหรือ มีจิตสำนึก ชดใช้ค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนให้แม่ มันก็จบไป ส่วนแม่ก็ถามผมว่าจะเรียกร้องเท่าไหร่ล่ะ บุญบุญ อ้าวมันเป็นสิทธิ์ของแม่ มันเรียกเอาเลยเต็มที่เลย เสียรถเบนซ์เนี่ยเห็นไหมเขาชนคนตายเนี่ย นะชนรองผู้กำกับภรรยาตายเนี่ย นะเสียรถเบนซ์ให้สี่สิบห้าล้านโน่นนั่นนี่ด้วยนะ สุดท้ายแกว่าอ้าวเดี๋ยวแม่มีเรื่องในใจหรือยัง เดี๋ยวแม่คุยกับคนบนเรือดีกว่าอ่ะก็คุยกันเลยครับ ก็ฝากถึงคนบนเรือนะฮะนะครับ ก็เป็นอะไรก็ตาม ถ้าคุณแม่ไปถอนฟ้องพวกนี้ นะครับก็เป็นกรณีที่ ให้คดีมันจบไปชาวบ้านก็คงไม่ต้องอดตาหลับขับตานอนติดตามว่ามันจะลงเอยยังไงนะครับ ก็เป็นกรณีที่พวกคุณ จะสู้คดีต่อ หรือจะรับสารภาพ หรือจะเยียวยา พี่จิ๋มผมหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผมก็คงไม่ได้ไปก้าวล่วงหรือว่าไปช่วยอะไรแกมากนอกจากคุยกันนะฮะแล้วก็ พูดคุยกันให้กำลังใจกันนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของแกนะครับไปบังคับแกไม่ได้อะนะตอนนี้แกคงพักผ่อนไปแล้วนะแกบอกว่าโอ้ทุกวันเนี้ย เขาด่าฉันเหลือเกินบอกอย่าสนใจเลยพี่ นะเขาด่าเขาเรื่องของเขาอะ เราทำไงได้อะนะเราบังคับเขาไม่ได้เขาอยากด่าเขาด่าไป ชัดเจนนะครับวันนี้ผมได้มีการพูดคุยผ่านโปรแกรม แซด ไลน์ กับคุณแม่แตงโมก็คือพี่จิ๋มนะฮะพนิดา ซึ่งพี่จิ๋มก็ยืนยันกับผมว่าแกไม่เดินคดีต่อแล้วจะไม่มีการฟ้องข้อหาไหนในกรณีเป็นโจทก์ฟ้องเอง ก็มีแต่พี่จิ๋มเนี่ยจะไปถอนฟ้องที่ศาลนนทบุรี และให้คดีสิ้นสุดไป พี่จิ๋มก็คงเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมนะครับ กับอัยการในกรณีที่ลูกถึงแก่ความตาย ส่วนจะเป็นใครเป็นทนายก็คงเป็น เพื่อนพ่อน้องแตงโมนะฮะคือท่านชนบทคิดว่านะครับ แกก็บอกว่าอย่างนั้น ก็เป็นกรณีที่เราก็ไม่อยากไปพูดถึงว่าจะเป็นยังไงส่วนพี่อาจจะเดินได้อะไรยังไงนั้นก็เป็นสิทธิพี่อาจ แต่ผมก็บอกว่าพี่อาจหยุดซะ เมื่อถูกความเขาไม่ประสงค์ที่จะเดินคดีต่อ มันจะ ทำให้เราเสียเปล่าๆนะครับเราก็ทำดีที่สุดแล้ว เราก็ทำหน้าที่ของเรา จนถึง ในกรณีไปฟ้องเองนะเมื่อเขาบอกว่า เขาไม่อยากเดินคดีต่อไม่อยากทำหน้าที่ต่อไม่อยากเป็นเรื่องเป็นราวต่อมันก็ต้องยอมรับมติ ยอมรับความจริงของเขานะครับก็เป็นเรื่องที่เราไม่อาจจะไปบังคับเขาได้ ผมก็อยากให้สังคมนั้นได้รู้ความจริงเพราะอะไรยังไงก็คุยกับแกนะครับวันนี้ก็เป็นกรณีที่ หลายคนอาจจะคาดหวัง หลายคนอาจจะผิดหวังหลายคนอาจจะไม่เห็นด้วย กับการกระทำของพี่จิ๋มคุณแม่น้องแตงโม ก็เป็นสิทธิ์นะฮะเป็นสิทธิ์ คุณแม่เขาก็ ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว ก็เป็นกรณีที่ ผมก็ออกมาพูดนะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกรณีที่ผมได้คุยกับพี่จิ๋ม พี่จิ๋มยืนยันนะว่าไม่มีการฟ้องร้อง อะไรเพิ่มเติมนอกจากสำนวนทางตำรวจ สรุปส่งสั่งฟ้องไปยังอัยการและอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องนะครับ เรื่องแม่แท้ไม่แท้นั้นแกก็บอกผมว่ายืนยันว่าเป็นแม่เป็นแม่นะครับ เป็นแม่ที่แท้จริงของ น้องแตงโม และส่วนพี่อาจจะไปตรวจสอบอะไรยังไงแกก็บอกว่าก็ตามสบายนะตามสบายเพราะแกบอกว่าแกเหนื่อยแล้ว นะตอนนี้หยุดแล้วนะก็เป็นกรณีที่ออกมานำเรียนพี่น้องประชาชน คือจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ แต่เมื่อทางคุณพี่จิ๋มเนี่ยเขายืนยันกับผมมาอย่างนี้ และผมก็มีหน้าที่ออกมาพูดให้ฟังนะครับ ส่วนจะเป็นกรณี ที่จะไปถอนพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับพี่จิ๋มกับทีมทนายของพี่จิ๋มนะครับ ถ้าหากถอนก็คงมีข่าวข่าวจากทางศาลเดี๋ยวผมก็จะติดตามนะครับสอบถามไปยังศาลพรุ่งนี้สักช่วงสี่โมงเย็น ว่าได้มีการมายื่นคำร้องถอนฟ้องหรือไม่อย่างไรนะครับ วันนี้ก็ออกมาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้รับรู้ข่าวสารของคดีการเสียชีวิตน้องแตงโมเพียงเท่านี้ เลิกติดตามครับพี่น้องครับอย่าไปสนใจเลยนะครับเมื่อ คุณแม่ อันเป็นที่รักของน้องแตงโมเองก็ยังยุติ พวกเราก็เป็นคนนอกนะเป็นบุคคลภายนอกก็ไม่อาจไปบังคับแกได้ วันนี้เราก็ยอมรับความจริงนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเราก็คาดหวังว่าจะเห็นกระบวนการในการต่อสู้ คือเมื่อทุกอย่างมันมาถึงจุดนี้ และมันจบตรงจุดนี้ผมก็ยอมรับ การตัดสินใจของคุณแม่น้องแตงโมหรือพี่จิ๋ม อันเป็นที่รักนะของคนหลายคน หลายคนไม่พอใจก็ต้องขอโทษขออภัยวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ ในฐานะที่เป็นคุณพูดคุยกับพี่จิ๋มในช่วงเวลา บ่ายโมงเศษๆนะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกันแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ไม่รู้นะครับว่าพี่จิ๋มจะเปลี่ยนใจหรือไม่แต่วันนี้ยืนยันว่าให้ผมได้พูดแบบนี้แนวนี้ ก็ต้องขอโทษพี่จิ๋มด้วยนะครับ ถ้าหากสิ่งไหนผมพูดไปล่วงเกินไปทำให้พี่ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ยังไงก็นับถือน้ำใจ ที่บอกว่าจะให้ค่าใช้จ่ายผมมาซื้อควายเลี้ยงผมไม่เอาหรอกครับ นะพี่ก็เก็บเงินไว้ดูแลตัวเองอายุก็มากแล้วนะครับ ได้เงินมาก็ไปทำบุญให้น้องแตงโม ก็เพียงพอแล้ววันนี้ผมบุญถาวร ปัญญาสิทธิ์หรือธพัฒน์ศิลาสินต้องขอยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้สวัสดีครับ